สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาเสนอเมนูที่ทำแล้วทุกคนในบ้านถูกใจมากๆ ก็คือน้ำพริกกะปิค่ะ กับผักเคียงต่างๆ เรามาเริ่มตำน้ำพริกกันก่อนเลยนะคะ ใส่พริกขี้หนูสวน กระเทียม กะปิ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ ตำให้แหลกเลยนะคะ ในส่วนนี้เราเลือกพริกขี้หนูเม็ดแดงๆลงไปตำให้ละเอียดก่อนนะคะ สีน้ำพริกจะได้สวยๆค่ะ แล้วก็ถ้าเราต้องการเผ็ดมากเราก็เพิ่มพริก อันนี้เราตำไม่ต้องแหลกมากค่ะ เพื่อที่จะว่ามี texture ในตัวน้ำพริกนะคะ จากนั้นพอตำละเอียดดีแล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปรุงตำให้ละเอียดเข้ากันดี วันนี้ตำครกใหญ่หน่อยนะคะ จากนั้นแม่ครัวใส่มะเขือพวงด้วยค่ะ บุบให้พอแตกค่ะ จากนั้นเราก็บีบมะนาว น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะ รสชาติชิมเอาตามชอบใจเลยนะคะ แต่สำหรับเราเราว่าน้ำพริกก็จะมีความหอมเค็มกะปินิดนึง ออกเปรี้ยวนิดหน่อย หวานสามรสค่ะ ชิมค่ะ แล้วก็ความเผ็ดนี่ ถ้ากินกันหลายคนนี่ก็ใส่เป็นลูกโดดเพิ่มลงไปได้นะคะ พอปรุงรสชาติได้เป็นที่ถูกใจแล้ว เราจะเติมน้ำต้มสุกลงไปค่ะ เพราะว่าเราตำตัวกุ้งแห้งไปเนี่ย กุ้งแห้งพอเขาแหลกเนี่ยเขาจะฟูค่ะ แล้วเขาก็จะมี texture ที่มันข้นขึ้นนะคะ เราเติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูความข้นจางของน้ำพริกได้เลยค่ะ เอาที่ชอบ เพราะบางคนก็ชอบน้ำน้ำ บางคนก็ชอบข้นๆ อันนี้แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ เท่านี้ค่ะ ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ พอน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว เราไปเตรียมเครื่องเคียงทานคู่น้ำพริกกันค่ะเรามาทำเครื่องเคียงดอกแคผัดน้ำมันกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย จากนั้นดอกแคเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวเลยนะคะ ให้มีออกเค็มนิดๆค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้สุกเลยค่ะ ช่วงนี้ดอกแคออกเยอะ บ้านยายก็เลยเก็บมาฝากนะคะ แก้ไข้หัวลมได้ดีเลยค่ะโบราณนะคะ เขาว่าอย่างนั้น แก้ไข้หัวลม เท่านี้เราก็ได้ดอกแคผัดน้ำมัน กินคู่กับน้ำพริกกะปินี่คือสุดยอดมากเลยค่ะ ผักเคียงต่อไปมะเขือยาวชุบไข่ทอดค่ะ ล้างทำความสะอาดมะเขือยาวนะคะ แล้วเราก็มาหั่น หั่นชิ้นหนานิดนึงประมาณหนึ่งเซนค่ะ ไม่ชอบบางๆนะคะ เพราะว่าทอดแล้วมันเหลว นิ่ม ไปค่ะ เราทอดแล้วก็ยังเป็นชิ้นอยู่นะคะ ก็คือใส่ทำไข่เจียวค่ะ ก็คือตีไข่ใส่ในข้างกะละมังของมะเขือที่หั่นไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ชุบไข่ กับมะเขือชุบไข่แล้วก็ทอดในกระทะค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ อันนี้ไม่ปรุงรสก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็มากินคู่กับน้ำพริกแล้วค่ะ หรือใครจะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยก็ได้เหมือนกันค่ะ ทอดก็กลับๆทีละชิ้นก็ไข่ก็จะเคลือบดีนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทอดไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ แม่ครัวมีนึ่งฟักทองกับต้มเค็มปลาไว้แล้วค่ะ เรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ เมนูน้ำพริกนี่ สำหรับบ้านเรานี่ทานไม่เคยเบื่อเลยนะคะ เป็นเมนูที่ถูกใจทุกคนมากเลยค่ะ เวลาทานเราก็คลุกน้ำพริกนะคะ เยอะๆเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ลูกโดดใส่เข้าไปค่ะ ใครทานก่อนก็ตักราดในชามของตัวเอง ก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ เราก็จัดวางไว้แบบนี้ อันนี้เราทานด้วยกัน ตักน้ำพริกหยอดกันหยิบกันหนุบหนับก็เจริญอาหารมากๆเลยค่ะ ต้องตักข้าวเพิ่มเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ เมนูง่ายๆตามสไตล์บ้านเรานะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนอค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ